สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวพร้าหนึ่งเล่มนะครับพร้าด้ามบ้อง เป็นผิวไฟลอยค้อนนะครับ ครับ ทำจากเหล็กแหนบสิบล้อนะครับ ใบยาว สิบสอง นิ้วนะครับ ใบกว้าง สองจุดสาม นิ้วนะครับ สันหนา เก้า มิลนะครับ ไล่ระดับเรียวปลาย ด้ามยาว หกจุดห้า นิ้วนะครับ จะมาเทสคมฟันไม้นะครับ เดี๋ยวเฉือนกระดาษดูก่อนครับ เดี๋ยวจะมาฟันไม้นะครับ ฟันไม้ประดู่นะครับ มีติดแก่นนะครับ ผมยังอยู่นะครับ เล่มนี้นะครับผมเป็นงาน สั่งทำได้นะครับ ราคาเล่มละแปดร้อยรวมส่งนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ